ครับช่องของเราวันนี้มานำเสนอครับปลูกฟักทองนะครับ ก็คือ <laughs> ไถดินนะครับไถธรรมดาหญ้ารกนะเนี่ยครับ คราวนี้พอไถเสร็จปุ๊บก็เลย พ่อเอาเม็ดฟักทองมาปลูกนะครับไม่ใส่อะไรเลยนะครับ ดูครับรกขนาดนี้นะครับ แต่มันได้ผลนะเนี่ย <laughs> ปลูกง่ายอยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่าเขาใช้พันธุ์อะไรนะฟักทองอะนะครับผมก็ตัดไปบ้างนะครับ ต้นนี้ยังไม่เห็นนะต้นนี้ นี่ครับ ก็คือปรับดินใหม่นะครับเอากอไผ่ออก เอากอไผ่ออก นะครับก็เลยปลูก ตรงนี้แซมนะครับผมเห็นอีกลูกหนึ่งอยู่นี่นี่ เห็นไหม แล้วลูกนี้เพิ่งตัดยังไม่ตัดนะ อันนี้เมื่อกี้ผมตัดหญ้ามีลูกหนึ่ง อันนี้3ลูกแล้ว มีลูกหนึ่งครับผมตัดหญ้าโดนเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนี่เนี่ย เอา ปลูกเล่นๆแต่เป็นจริงนะนี่ นี่ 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 ดูอีกครับนี่ นี่ กำลังออก